สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ การทำนายดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ ไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะคะ กับไพ่พรหมยานค่ะ การทำนายในครั้งนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองสำรับนะคะ สำรับแรกทำนายโดยไพ่ทาโร่ให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ทั้ง สิบสอง ราศีค่ะ และอาจารย์เองก็เป็นคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของผู้ที่เกิดวันจันทร์โดยตรงนะคะ จับไพ่ แต่การทำนายนี้ไม่ใช่ของอาจารย์คนเดียวนะคะ จะอธิษฐานจิตนะคะ อธิษฐานจิตว่าขอเป็นการทำนายให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ทั้ง สิบสอง ราศีค่ะนะคะ ว่าในเดือนมีนาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง เพื่อที่จะเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ และสำหรับที่สองก็จะเป็นการทำนายด้วยไพ่พรหมยานค่ะ Knight of Wands Three of Wands ไพ่งานการธุรกิจนะคะ Eight of Pentacles สัญญาณที่ดีเรื่องของทรัพย์สินเงินทองโชคลาภ เอ่อ Eight of Cups เรื่องของความรักอาจจะเศร้าๆหน่อยนะคะ Ten of Cups นะคะ อยู่ในตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ Death สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ในเดือนมีนาผู้ที่เกิดวันจันทร์มีเคราะห์นะคะ แล้วก็ Two of Cups อ่า ก็ถือได้ว่ามีเกณฑ์จะได้สมหวัง Two of Swords Nine of Cups และ Ten of Wands ค่ะ สิบสอง ราศีนะคะ ที่เกิดวันจันทร์ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การทำนายของไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะคะ บอกว่าตัวตนของผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ย เอาการเอางาน คุณเป็นคนขยันขันแข็งค่ะ คุณรักความก้าวหน้านะคะ คุณอยากจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อยากหาเงินหาทองให้ได้เยอะๆ คุณเล็งการไกลนะคะ มองการไกลในการที่จะให้เกิดความก้าวหน้ารุ่งโรจน์รุ่งเรืองในอาชีพการงาน บางคนก็ขยันนะคะ ขยันทำงานเหลือเกิน ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถ นอกจากเป็นคนมีเสน่ห์แล้ว ยังเป็นคนที่มีความสามารถ บางคนเนี่ยเรียนรู้อะไรได้ค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็สามารถนำสิ่งที่ตัวเองรู้เนี่ยเอามาต่อยอดสร้างเป็นรายได้ได้นะคะ ก็ถือได้ว่าคุณมีความกระตือรือร้น แล้วก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียนที่จะพัฒนาตัวเองให้เกิดความก้าวหน้าในอาชีพการงานหรือธุรกิจนะคะ ก็ถือได้ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเหนื่อยค่ะนะคะ ในการงานต้องเดินทางต้องไปติดต่อนู่นนี่นั่นหรือว่าพัฒนาตัวเองนะคะ เหนื่อยกับการงานค่ะ สามไม้เท้า สามไม้เท้า คุณจะมีโอกาสได้ทำงานเป็นกลุ่มนะคะ เป็นทีมนะคะ หรือว่าเป็นแผนก จะต้องมีการพูดคุยปรึกษางาน หรือว่าประชุมกันนะคะ ค่อนข้างที่จะบ่อยทีเดียวเลยนะคะ หรือคุณอาจจะต้องออกเอ่อไปข้างนอกกับทีมนะคะ ไปหาลูกค้านะคะ หรือว่าไปประชุมนอกสถานที่นะคะ มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร การพบปะผู้คนลูกค้านะคะ เอ่อ งานจะเยอะขึ้นเหนื่อยขึ้น แต่มีความก้าวหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ได้โชคก้อนใหญ่เงินก้อนโตนะคะ คุณจะมีโอกาสหาเงินได้เยอะขึ้น เงินทองจะหลั่งไหลมามากยิ่งขึ้น ใครที่ลงทุนนะคะ ลงทุนแล้วก็เป็นคนที่มองการไกล แล้วก็มี connection นะ คุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะนะคะ ไม่ว่าจะการลงทุนนั้นจะเป็นในเรื่องของการเทรดนะ ในช่วงนี้อาจจะเทรดในเรื่องของเอ่อทองคำนะ เพราะตอนนี้ทองคำกำลังขึ้นแบบสูงมากเลย อาจจะซื้อทองคำมาเก็บไว้หรือบางคนเนี่ยนะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะได้กำไรเยอะทีเดียวเลยนะคะ แต่มันก็ต้องมาจากคนรอบข้างด้วยนะนะคะ connection ต่างๆ แล้วก็ความที่คุณเป็นคนที่พยายามหาข่าวเนี่ย อัปเดตข่าวสารอยู่เสมอเนี่ยนะคะ ความฉลาดของคุณ connection ของคุณเนี่ยจะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีเงินทองเยอะขึ้นนะคะ คือมันไม่ได้มาเองอะแต่มันจะมาจากความกระตือรือร้นจากการเสาะแสวงหาของตัวคุณนั่นเองนะคะ connection ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะ ข้อมูลข่าวสารอัปเดตอยู่เสมอนะคะ คุณรวยแน่ๆ คุณมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยแน่ๆเลยนะคะ เอ่อ ธุรกิจการงานเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะ ถามว่าแล้วซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่จะถูกไหม ก็มีเกณฑ์นะ ซื้อได้นะ วันที่หนึ่งมีนากับวันที่สิบหกเนี่ยนะคะ คุณจะซื้อในรูปแบบของลอตเตอรี่หวยก็ได้ หรือว่าจะรูปแบบในเรื่องของ เอ่อ ออมทรัพย์ สลากออมทรัพย์เนี่ยก็ได้นะคะ คุณมีเกณฑ์ มีเกณฑ์ว่าจะได้โชคอยู่แล้ว อาจจะมาในรูปแบบของโชคทางด้านการเสี่ยงก็ได้นะคะ สำหรับเรื่องของของความรักอาจจะไม่ค่อย enjoy สักเท่าไหร่นะนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าเศร้าสร้อยคิดถึงคนที่จากไปแล้วนะคะ จากเป็นหรือจากตายก็ได้นะนะคะ คิดถึงความเก่าเล่าหลังนะคะ คุณอาจจะหันหลังให้กับความรักนะคะ เพราะคุณนั้นน่ะ คุณคิดว่ามันไม่เป็นอย่างที่ใจคุณต้องการนะคะ คุณผิดหวังมาเยอะเหลือเกินนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ ผ่านเรื่องราวของความรักมาค่อนข้างเยอะ แต่ผิดหวังก็บ่อยนะ ดังนั้นคุณ อาจจะอยู่ในช่วงของการที่อยากอยู่เป็นโสด อยากพักใจนะคะ อยากหาความสงบนะคะ แต่ก็ยังไม่เลิกนะ ยังไม่เลิกที่จะหวังว่าจะมีความรักที่ดี แต่ขอพักใจก่อนนะคะ อยู่ในช่วงของการที่หันหลังให้กับความรักนะคะ คุณเศร้าสร้อย คุณเหนื่อยนะคะ คุณเหนื่อยหน่าย แล้วก็แต่คุณก็ยังรอคอยว่าวันหนึ่งฟ้าจะส่งคนที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณมานะคะ ความรักไม่ค่อยเท่าไหร่ สำหรับคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีคู่นะ มีเกณฑ์ว่าจะมีปัญหากัน เพราะตำแหน่งสิบถ้วยเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งปัญหานะคะ อาจจะมีทะเลาะกันนะ อาจจะมีไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะมีปัญหาในครอบครัว ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นในครอบครัว อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนกันก็คือเดทนะคะ ไพ่เคราะห์เสียของรักนะคะ มันเข้ามาในดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมีนาคมนะคะ ดังนั้นแนะนำเลยไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะคะ ถวายสังฆทานนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือว่าคุณจะปล่อยไปปล่อยปลาไหลก็ได้ให้ชีวิตคุณราบรื่น ปล่อยปลาหมอให้ชีวิตคุณหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ปล่อยหอยขมให้ชีวิตของคุณเนี่ยหายจากความทุกข์และทมขื่นขม ปล่อยนกให้ชีวิตมีอิสระ คือไม่ใช่ปล่อยทุกอย่างแหละ เอาที่สะดวกนะคะ ปล่อยสักอย่างสองอย่างก็ได้นะคะ หรือคุณจะ สวดมนต์ก็ได้นะนะคะ สวดมนต์ สวดคาถาชินบัญชร สวดคาถาบารมีสิบทัศ สวดคาถายอดพระกันไตรปิฎกนะ หรือจะไปนั่งสมาธิวิปัสสนาถ้าทำได้นะ ไปบวชชีพราหมณ์เลยนะคะ บวชศีลแปดวิปัสสนาเลย สามวัน เจ็ดวัน เก้าวัน สิบห้าวันนะคะ หรือหนึ่งเดือน เอาที่สะดวกนะคะ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาออกมาจะได้โชคดีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนใหม่นะคะ ใครที่ยังโสดอยู่หรือว่าเพิ่งเลิกกับแฟนนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ครองต้องใจพบคนถูกใจพบกันถูกคอ คุยกันแล้วเหมือนกับรู้จักกันมานานแสนนาน ดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ แต่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้พบคู่นะคะ ไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบคือลังเลนะ คุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องให้ต้องลังเลอะ ไปไม่ไป เอาไม่เอา ทำไม่ทำ อย่างเงี้ยนะคะ ลังเลอะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ เอ๊ะ แล้วลังเลแล้วทำยังไงนะนะคะ ไพ่รอบข้างเนี่ยบ่งบอกว่าความลังเลของคุณอาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ บางทีคุณอาจจะลังเลว่า เอ๊ะ คนเก่าก็เพิ่งเลิกกันไป ยังมีปัญหายังไม่ได้แบบตัดขาดกันเลยอะ คนใหม่ที่เข้ามาก็น่าสนใจ จะเอายังไงดีเนี่ย จะ จะเลิกกับคนเก่าขาดกันไปเลยดีไหม แล้วก็ไปเริ่มต้นกับคนใหม่ หรือว่า เอ๊ะ จะยังไงดีอะ คาราคาซัง อ่า มีหลายอย่างนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ การงานก็ได้ค่ะ การงานหรือธุรกิจนะคะ ว่า อืม เราจะ ลงหุ้นตัวไหนดีนะคะ ตอนนี้ดัชนีชี้วัดว่าเราควรที่จะทำธุรกิจแนวไหนดีอะไรเงี้ย ตอนนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลังเลทีเดียวเลยยังตัดสินใจไม่ถูก หาข้อมูลให้เยอะๆ ถ้าลังเลตัดสินใจไม่ได้อย่าเพิ่งตัดสินใจ เอาให้มันชัดชัวร์ก่อน ค่อยตัดสินใจ อย่าทำอะไรผลีผลามนะคะ ก็ช้าๆ ช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะ ถ้ายังไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะมาเป็นพื้นฐานให้ตัดสินใจ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ก็ดูไปก่อนก็แล้วกันค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยอะนะคะ คุณเข้าสังคมเก่ง คุณช่างพูดช่างจ้ามีเสน่ห์ ได้พบคนนู้นคนนี้นะคะ การเข้าสังคมของคุณจะทำให้คุณสนุกขึ้นนะ ใครที่เศร้าสอยแบบเศร้าส้อยหงอยเหงานะคะ แย่ๆ รู้สึกแบบว่าอัพเซตมากๆเนี่ย ขอให้คุณเนี่ยลองออกจากบ้านไปพบปะเพื่อนฝูงลองเข้าสังคมดูได้พูดได้คุยได้ยิ้มได้ระบายก็จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ เพื่อนฝูงบริวารคนรอบข้างนะคะ และสังคมเนี่ยจะช่วยทำให้คุณเบิกบานขึ้นค่ะ สุดท้ายค่ะไพ่สิบดาบเออสิบทั่วเออสิบไม้เท้าสิบไม้เท้าคือการงานจะเยอะลูกค้าจะเยอะนะคะ ภาระเยอะเหนื่อยค่ะนะคะ ในเดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณจะต้องเหนื่อยกับการงาน เหนื่อยกับภาระรับผิดชอบ เหนื่อยมากนะคะ แต่ถึงเหนื่อยก็จะเกิดผลดีกับคุณทำไปเถอะค่ะนะคะ อะไรที่จำเป็นที่จะต้องทำเนี่ยคุณทำไปเถอะ เดี๋ยวคุณจะได้รับผลประโยชน์รายได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเหนื่อยค่ะต่อไปค่ะ ทำนายด้วยไพ่พรหมยาน ขอไพ่พรหมยานทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ทั้ง สิบสอง ราศีค่ะ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง อดีต ปัจจุบัน และอนาคตเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ทั้ง สิบสอง ราศีในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอด้วยนะคะ ผู้ติดตามวันนี้น่าจะถึงแสนละดีใจจังเลยรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ อันนี้คือกำลังใจที่ดีที่สุดที่สุดยอดที่สุดนะคะ ที่มีให้กับดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ที่อ่านไพ่พลังบวกให้กับทุกคนนะคะ ก็กดติดตามให้กำลังใจกันนะคะอ่าเลือกเลยค่ะ อดีต อดีตได้ไพ่เทพพระอาทิตย์ ปัจจุบัน ได้ไพ่พระราหู และอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์อืม energy ของไพ่ก็หลากหลายนะ หลากหลาย เอ่อ วันที่ สามสิบ มีนาเนี่ยนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ เป็นวันที่พระราหูเนี่ยย้าย ดังนั้นเนี่ยได้ไพ่พระราหูมีผลนะ มีผลต่อผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ เพราะปัจจุบันเนี่ยได้ไพ่พระราหูเนาะ ดังนั้นก็จะมีผลต่อการย้าย ย้ายดาวพระราหูในวันที่ สามสิบ มีนา หกห้า นี้ค่ะ ค่ะ สำหรับการทำนายนะคะ อดีตที่ผ่านมาผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะได้ไพ่เทพพระอาทิตย์ เป็นไพ่โชคลาภและความสำเร็จนะคะ เหมือนไพ่ยิปซีคือไพ่ The Sun นั่นเองนะคะ โชคลาภและความสำเร็จ คือที่ผ่านมาผู้ที่เกิดวันจันทร์หลายๆคนน่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ ที่มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง การงานราบรื่นนะคะ ประสบความสำเร็จอาจจะพิชิตยอดขายได้เงินล้านนะคะ ที่ผ่านมาถือว่ารายได้ดีแล้วก็โชคดีด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยดี ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันพระราหู พระศุกร์เข้านะคะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกราหูบังเกิด ดังนั้นน่ะหลายๆคนนะคะ หลายๆคนทุกข์นะ หลายๆคนเจอกับเรื่อง โชคร้ายนะคะ ความเศร้าสร้อยหงอยเหงาเลิกกับแฟนทะเลาะกันนะคะ ครอบครัวมีปัญหา มีสภาวะหนี้สินตกทุกข์ยากลำบากนะคะ ดังนั้นเนี่ยขอให้อดทนนะคะ ขอให้อดทน ให้ใช้สติปัญญาความอดทนอดกลั้นนะคะ อยู่กับปัญหาให้ได้ แก้ไขปัญหาไปได้เรื่อยๆ อะไรแก้ได้ก็แก้ อะไรที่แก้ไม่ได้ก็เอาวางไว้นะคะ คุณยังพอมีสิ่งดีๆ หลายๆสิ่งเนี่ยคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บางทีเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับแบบเอ่อน้ำท่วมปากพูดไม่ออกนะ แต่คุณก็จำเป็นที่จะต้องดิ้นรนขวนขวายนะคะ เพื่อที่จะขึ้นมาจากการจมน้ำแล้วก็ขึ้นมาหายใจให้ได้นะคะ บางทีคุณอาจจะต้องเอ่อแม้แต่ฟางเส้นเดียวก็ต้องหยิบไว้ก่อนนะคะ ดังนั้นเอาเป็นว่าคุณต้องพยายามหาที่พึ่งให้กับตัวเองให้ได้นะคะ คนเรามันมีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงเนาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเจอทุกข์ยากลำบากอะไรก็ให้ขอความช่วยเหลือนะคะ ให้ขอความช่วยเหลือไปนะคะ ขอที่นึงอันไม่ได้ขอไปเรื่อยๆนะคะ มันต้องมีแหละนะคะ ถ้าพระราหูเจอพระราหูเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบร้ายชนร้ายแล้วมันจะมันจะกลายเป็นปังนะ ดังนั้นนะคุณจะพบกับทางออกนะคะ อย่าสิ้นหวังสู้ต่อไปนะคะ ขอให้ใช้สติปัญญาและอย่าประมาทนะคะ แก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ ได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินความสุขสบาย คุณจะหายเหนื่อย คุณจะหมดจากความทุกข์ยากลำบากได้เข้าสู่โหมด โหมด comfort zone ค่ะ คุณจะสะดวกสบายจะสุขสบายนะนะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งท้อเจอปัญหาอะไรทุกข์ยากลำบากใจเศร้าสร้อยหงอยเหงาโดนแฟนทิ้งหรือทิ้งแฟนนะคะ ชีวิตแย่จังนะคะ คุณกำลังจะหลุดพ้นแล้วขอให้ทนมัน วันนี้กับพรุ่งนี้ไม่เหมือนกัน วันนี้เป็นวันที่แย่ พรุ่งนี้ new day new life นะคะ มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ถ้า ถ้ารู้สึกทุกข์มากเนี่ยนะคะ ดับเครื่องสักพักหนึ่งนะคะ หมายความว่าให้หยุดให้หยุดคิดนอนหลับไปเลยค่ะ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะ หมายถึงการหลับการพักผ่อน การพักฟื้น การหยุดคิด การ restart นะคะ ก็ คุณจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วย energy ที่แบบว่า full energy น้ำมันเต็มถังนะคะ พร้อมที่จะบุก พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นถึงแม้คุณจะเจออุปสรรคปัญหา คุณจะหลุดพ้นได้นะคะ เอาละค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจนะคะ ครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ อ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกนะคะ ให้กับคุณทุกวันนะ Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by ครูเอค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจ support Channel ของครูเอมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจเลย จำนวน Subscribe ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยคือความภาคภูมิใจ คือความรู้สึกที่มันเป็นกำลังใจที่ได้รับกลับคืนมานะคะ ที่มาแบบพยายามที่จะมาสื่อกำลังใจให้กับทุกคนอะด้วยการอ่านหน้าไพ่อะนะคะ แต่ต้องยึดหลักความจริงนะ ไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะจริงๆก็นิสัยเป็นคนตรงๆนี่แหละนะคะ ดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีก็ว่าไปนะคะ แต่ที่อะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็พยายามที่จะสอดแทรกนะคะ ทริค ทริคเทคนิควิธีการเคล็ดเสริมดวงต่างๆนะคะ ก็ก็เป็นสายมูครูเอก็เป็นสายมูนะนะคะ ก็พระช่วงนี้นะคะเอ่อก็จะมีก็จะมีองค์เทพนะคะ ท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยท้าวเวสสุวรรณกำลังดังนะคะครูเอก็ไป บูชามานะคะ ก็ให้ทุกคนในบ้านได้มีพระท้าวเวสสุวรรณเนี่ยแขวนกันนะคะ บูชาก็รู้สึกว่าโอเคนะนะคะ โอเคก็คือ โชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าการเงินจะดีขึ้นนะคะ มีโชคมีอะไรขึ้นมานะคะแต่ก็อาจจะไม่ใช่แบบว่าพลิกฝ่ามือเลยนะนะคะ มันก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง คือถ้าเรามีอะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราไว้อะแล้วก็ตั้งมั่นยึดมั่นนะคะ เชื่อในคุณงามความดีบุญบารมีเนี่ยนะคะ ชีวิตเราดีแน่นอน ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องความทุกข์ยากลำบาก คือมันก็ไม่ได้มีแต่สิ่งดีๆให้กับชีวิตทุกวันหรอกนะคะ ความเศร้าโศกเสียใจ ความผิดหวังมันก็มี มีเข้ามาแทรกนั่นแหละ แต่เราจะอยู่ได้อย่างไรนะคะ ให้เราผ่านพ้นเรื่องแย่ๆไปในวันนี้นะคะ บางครั้งก็จะต้องมีการแบบว่า restart เครื่องนะนะคะดับเครื่องสักพักแล้วก็ restart เครื่องก็คือการพักผ่อนการนอนหลับการพักผ่อนเนี่ยนะคะนอนให้ได้สักแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงหลังจากที่เราเจอเรื่องหนักๆมาเนี่ยตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนมันจะมีพลัง energy เหมือนน้ำมันเต็มถังแล้วเราก็จะลุกขึ้นมาสู้ชีวิตได้อีกนะคะแล้วเราก็จะสังเกตว่าเมื่อวานโคตรทุกข์เลยอะแต่วันนี้พอเราหลับได้เป็นสิบชั่วโมงอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกดีกว่าเมื่อวานทั้งๆที่ปัญหามันก็เหมือนเดิมนะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมอะแต่เรารู้สึกดีขึ้นแล้วเราก็มีกำลังใจนะคะดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสู้ๆต่อไปค่ะฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ